กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่องพี่ขอร้องแตกเถอะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกมใหม่ครับ Fortune Tiger ครับ เป็นเกมใหม่แกะกล่องจากค่าย พี จี แล้ววันนี้ครับผม bet ครั้งละเก้าร้อยครับเพื่อนๆ เขาบอกเลยว่าเกมใหม่เนี่ยต้อง bet หนักๆครับเพราะว่าเราเคยลงทุนเยอะไปแล้วกับ เกมเอ่ออีโมจิจำกันได้นะครับเพื่อนๆ ก็เกมนี้ไม่มี scatter เพื่อนๆเนี่ยต้องปวดหัวกันแล้วครับเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องลุ้นในซองสีทองครับเป็น feature เด็ดเนี่ยครับไอซองสีทอง อารมณ์คล้ายๆเกม Fortune Ox เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับเกมใหม่ครับ ตัวแผงก็จะเป็นก้อนทองครับ วายเข้าครับมาอีก สี่พันห้าร้อย โอเค รอบละเก้าร้อยแบบขอสัก ขอสักหมื่นหนึ่งไปสองหมื่น อันนี้แค่มาเช็คนะครับเพื่อนๆว่าเออเกมมันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอันนี้อยากเชื่อใจเกมใหม่เท่าไหร่เพราะว่าเราเจ็บกันมาเยอะแล้วครับสำหรับเกมใหม่เอ้ยซองทอง เฮ้ย ฮัลโหลอีกกันปัด วัด ไม่ได้จบ big win แน่ๆ เฮ้ยสองหมื่น สามหมื่นไหมสาม เฮ้ย เฮ้ย เฮีย super mega win เจ็ดหมื่นสอง รอรอ เฮ้ย คิดยัง เรายังกด ไปไม่ถึง สิบห้าสิบหกครั้งเลยเก็บกดไปสิบนิดๆอ่ะ คิดแตกแตก แตกดีจัดเกมเนี้ย แล้วข้อข้อได้เปรียบคือไม่ต้องลุ้น scatter ไงมันเป็นลุ้นแค่ไอเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมแตกอยู่เนี่ย แล้วถ้าเพื่อนๆได้แบบผมนะครบหมดทุกช่องทุกเผ่าอย่างเงี้ย เฮ้ย ตอนมาสองหมื่น ได้กลับไปแปดหมื่นสี่ ผมพอแล้วเพราะว่าผมมีประสบการณ์กับเกมใหม่ที่แม่งแตกเนี่ยเหมือนเกมถ้าจำมันได้เกมไอ้มังกี้อ่ะ มังกี้คิงอ่ะอย่างนี้เลยแล้วผมนั้นไปฝืนต่อแล้วแม่งจะเสีย ผมพอแล้วครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเกมใหม่เพิ่งเข้าย้ำว่าเพิ่งเข้าเลยครับ แล้วก็อยากจะได้ แบบว่าเขาเรียกอะไรได้กำไรไปทำทุนอะไรเงี้ยไปทำธุรกิจในช่วงนี้เข้าใจทุกอย่างมันแพงหมูยังแพงเลยครับมาเล่นเกมนี้ครับเพื่อนๆก็ถ้าใครมีทุนไม่ต้องถึงเก้าร้อยก็ได้เท่าไหร่กันมันมีเบ็ดขั้นต่ำครับผม แต่วันนี้ผมมา เก้าร้อยเพราะหนึ่งคือผมมีประสบการณ์หลายเกมแล้วก็ไม่เพื่อนๆลองครับตัดสินใจดูครับลิงก์เล่นเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ ใครคนไหนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณด้วยครับเกมหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไร แน่นอนซึ่งไอเกมนี้แน่นอนคลิปต่อต่อไปมีอีกแน่นอนถ้าผลตอบรับดีอย่างนี้ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันครับผม